ว้าว
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับ
เขาสิพากันไปเมืองเฟือง
เมืองเฟืองนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่
ไปเมืองเฟือง แม่นสิไปอ่า
ซึ่ง
น้ำตงวิวรีสอร์ท
ว้าว
แล้วก็สิไปเฮือนแพน้ำเมืองเฟือง
เป็นเรือนแพนะครับผม
อ่ามันสิคือกับเฮ็ดอ่าอยู่กาญจนบุรี
ใช่จะ
อ่า
feel คล้ายๆ แพกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราซื้อกาแฟแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกัน น้องปรูไปยานะครับ อ่าเราแวะอเมซอนนะครับ อเมซอน ซื้อสี่แถมสองโอ้โห
เอา black coffee อะไรเงี้ยน้ำตาลเลยบอกเจ็ดคนน้ำตาลโอเค
ก็แยกแยกเอากาแฟแยกไปเดี๋ยวไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
เออเออ โอเคโอเค
เอ้ยไม่ใช่น้ำแข็งน้ำก้อนก็ได้เนาะ
แมนแมน
เออ
เออเงี้ยน้ำก่อนเอา
เออ
black coffee หนึ่งคือเก่าเพื่อหนากินน้ำทางแล้วก็ตัวแทน
ยอดเลย
โอ้ยกำลังจะเข่าอยู่นะ
อันนี้เรียกว่าอุโมงค์อะไรนะครับ
อุโมงค์มิตรภาพลาวจีน
เนี่ย
โอ้ อุโมงค์มิตรภาพลาวจีนนะ และไทยหายไปไหน ไม่ได้ไปช่วยเขาสร้างใช่ไหม โอ
มันไม่มีไฟ้อะ
เอ้ย ก็ไม่ได้ลึกนะเนี่ย แค่สัก
อืมปรับแสง
ตาตากูตากูไม่เห็น
สามร้อยเมตรป่ะ
อืม
ไอ้ห่า
เปิดไฟสิครับ
อ๋อบักตายไปเปิดเป็นเปิดเป็นออโต้
นี่ ออโต้ไหมล่ะ
ไพ่ครับเมื่อคืนเนี่ย
อืม
นี
บักลัดนี่เนาะค่รับ ครับเมื่อไหน
อุโมงค์แบบนี้มีกี่ มีกี่ มีกี่แหล่งเนี่ย
อันนี้อันแรกมันต้องมีตังจากไปหลวงพระบาง
ลมประบาง
อ๋อ นี่เราผ่าภูเขาไปเลยนะ
นี่มันจะถึงวังเวียง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ แวบ โอเค
เขามีหนังสือครบอย่างมันบอก
มันย้านอยู่แล้วที่จริงเอิ้นมันมาแต่มันพาหักมันมาขอมาเมื่อนี้มันว่า ไอเดียวกระถาอยู่
นี่ถ้าไม่ออฟโรดมาไม่ได้นะเนี่ย
อืม
เก่งนี่มาไม่ได้เลย
ไม่ได้นะ หมดสิทธิ์ ตอนนี้เราพามาเที่ยวนะครับ รีสอร์ทเมืองเฟืองนะ ขับรถจากเวียงจันทร์ขึ้นทางด่วนก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ควรจะเป็นรถออฟโรดนะ ถึงจะมาได้ถนนไม่ค่อยดี นี่ก็เป็นห้องพักนะ เรามาถ่ายรูปเฉยๆนะครับ ห้องพักเขายังทำไม่เสร็จเลย นี่สามารถไปนั่งทานข้าวบนแพได้นะ ตรงนี้ก็ทำเป็นตะข่ายนะครับผม แต่อันนี้เป็นกระจก เอ้ยไม่ใช่นะฮะ <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> ไปโอ้ห้องพักอันนี้เจ๋งมากนะ เป็นสองชั้นนะครับผม เยี่ยมไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปนั่งแพดีกว่า เดินกลับไปนะครับ ถ้าหน้าฝนน่าจะลื่นน่าดูนะแถวนี้ โอเค อุ้ยมีชั้นบนด้วยนะเห็นไหม แจ๋วมากเลยอ่ะนะครับผม ไป เอาเรามาชมบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไป หาตูบนะครับ ตูบภาษาลาวก็คือเป็นเหมือน เนี่ยแหละ กระต๊อบหลังๆนะครับ อากาศร้อนนะ แดดเปรี้ยงเลย โอเค ต้องกางร่มด้วยนะครับ เดินโยกเยกด้วย สนุกสนานกันไปนะ
เดี๋ยวยางไปเบิ่งกันมีตูกันแนะนำตูโชคดี
โอเคครับผม มีสั่งอาหารไว้ด้วยนะเนี่ย หรือเปล่า เดินโยกเยกโยกเยกอยู่นะครับ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเล็กน้อยนะ โอ้ ดูสิ โยกเยกโยกเยกนะ เดี๋ยวทดสอบว่ากิมบอลนิ่งหรือเปล่านะครับ เป็นไงฮะ โอ้ยมีเรือถีบด้วย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ขอถ่ายรูปแนะนำมายืนพี่อาร์ต
อ่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้นะครับผม วิวสวย
เอาแบบมีมือจะเบียดพี่อาร์ต
เออว่ะ
พี่อาร์ตก็ได้
นางแบบของเรานะครับ น้องปู น้องปูคนสวยของเรานะฮะ นี่คือที่พักบรรยากาศดูดีมากเลย
อันนี้ห้องนี้ยังเห็นหมดแล้ว
ใช่ ยังเฮ็ดไม่เสร็จอันนี้เห็นไหม เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมาข้างบนแอบถ่ายแล้ว โอ้ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ใคร มาเที่ยว เวียงจันทร์ก็แวะมาอีกหน่อยนึงนะ ขับรถประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะ เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับ เมืองเฟือง มีแพคล้ายๆแพเมืองกาญแหละเนาะ ตรงนี้เป็นคล้ายๆเหมือนอ่างเก็บน้ำนะครับ คนเต็มเลยขนาดวันนี้วันธรรมดานะครับเนี่ย เรากำลังกลับแล้วนะ แพเมืองเฟืองนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะ ข้างๆนี่เป็นตูบตูบที่เขาเอาไว้นั่งทานข้าวนะครับ จะสั่งอะไรก็ต้องสั่งทีเดียวนะ เพราะเดินไกล <laughs> ดูสิ เดินนี่โอ้โหอย่างยาวนะ เด็กสตรีมีครรภ์คนชราไม่ควรมาเที่ยวนะครับ สถานที่นี้ เพราะไม่รู้จะช่วยเหลือตัวเองกันได้หรือเปล่านะครับ ด้านขวานี่เป็นที่พักนะครับ ที่พักที่เป็นวิวที่แบบโคตรสุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะจบการบล็อกสำหรับทริปเมืองเฟืองไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าเวียงจันทร์นะครับ ก่อนที่ฟ้าจะมืดถนนไม่มีไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบกลับก่อน เจอกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ